สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับช่องนี้ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้มา พาเพื่อนๆมาชมเจ้า Hino Series 700 ครับที่เป็นหัวลากครับ คันนี้มาโทนสีขาวครับสีขาวโครเมียมนะครับ แล้วก็ เด่นด้วยชุดแต่งครับคันนี้ชุดแต่งมาเต็มเลยครับเต็มลำเลยคันนี้ นี่ครับ เป็นของบริษัทอรุ่งเรืองโลจิสติกนะครับนี่ครับ พี่เขาจอดพักผ่อนอยู่เราก็ถือโอกาสรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันซะเลยนะครับ นี่ดูรูปทรง ด้านโค้งด้านข้างด้านดงด้านหน้าซะก่อนครับนี่ครับด้านข้างเขา นี่ครับสังเกตก็จะเห็นว่ามีชุดแต่งหลายชิ้นเลยนะครับ นี่ แต่งทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ล้อ โคเมียมกันชนนะครับแก้มเกิมแต่งมาครบเลยครับเนี่ย นะครับนี่ดูด้านหน้า นี่ครับด้านหน้า นี่รอๆเลย กระจกมองข้างเต็มไปหมดเลยครับ หลายบานเหลือเกิน นี่ด้านคนขับ สีขวาครับด้านคนขับจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเข้าไป ชมใกล้ๆกันครับว่ามีอะไรที่ โดดเด่นแล้วก็สวยงามมากนะครับ เริ่มจาก ด้านหน้าเลยครับด้านหน้าก่อนเลย ตัวกันชนนี้ก็จะเป็นกันชนเลสนะครับกันชนเลสสีนี้นะครับ หน้ากระจังก็จะเป็นสี เลสแบบนี้ครับ แล้วก็ ไฟ ด้านข้างนะครับเป็นสีนี้นะครับ นี่แบบสีออกแบบ บอกไม่ถูกครับบอกไม่ถูกเลย สีขาวใสออกเหลืองๆนิดๆนะครับนะครับแล้วก็นี่ครับโครเมียมข้างแก้ม นี่ครับเลสข้างแก้มก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่ตรงชิ้นงานที่เป็นชิ้นตรงที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตรงก้านไปปัดน้ำฝนก็ มีชุดแต่งมาด้วยนะครับนี่เป็นลายนี่ครับ ลายก็สวยงามเลยนะครับนี่ลายนี้ กระจกมองข้ามก็นี่ครับสองข้างซ้ายขวาก็เต็มเลยครับเต็มเลย มองไปข้างบนครับนี่ครับ นี่ งานญี่ปุ่นแน่นอนครับแบบนี้ นี่ครับ มาเต็มเลยครับมาเต็มเลย นะครับ นี่ครับไฟเป็นไฟออกใสๆนะครับใสๆเหลืองๆนิดๆนะครับ นี่ข้างกงข้างแก้มนะครับโครเมียมกันชน นะครับนี่ตัวนี้ ตรงชิ้นงานที่ตรงประตูก็มีครับ ไฟด้านข้างก็เป็นแบบใสด้วยนะครับนี่ ตรงแคปก็จะมีชิ้นงานที่เป็นโครเมียมด้วยนะครับนี่แบบนี้เลย นี่ชายบันไดนะครับมาครบสวยงามมากเลยครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวล้อก็เด่นครับเด่น ฝาครอบ หัวน็อตก็นี่ครับ เห็นไหมครับ สวยเลยสวยเลยนะครับนี่ฝาครอบดุมก็ เป็นแบบนี้ครับนี่ แล้วล้อก็เป็นทรงนี้นะครับ นี่มีที่ เก็บของ ตรงหลังหัวเก๋งนะครับในของญี่ปุ่นครับคันนี้ เห็นไหมครับ มีภาษาญี่ปุ่นติดอยู่นะครับนี่ กล่องเครื่องมือของญี่ปุ่นนะครับ คันนี้ก็มีติดมาด้วยนะครับ นี่ ล้อหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับหัวน็อตก็จะเป็นหัวน็อตแบบใสๆแล้วก็มีฝาครอบดุมตรงกลางก็เขียนคำว่า Hino นะครับ นะครับ ไฟท้ายแบบนี้แล้วก็มีตะแกรงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปดูข้าง คนขับกันบ้างนะครับ นี่ครับข้างคนขับ ก็จะมีเจ้าตัวเลสที่ตรงแคปก็จะมีเลสด้วยครับ ชิ้นงานโครเมียมนะครับแล้วก็ตรงประตู แล้วก็ล้อ นี่ครับ นี่ถ้าล้างใหม่ๆนี่แวบเลยนะครับเนี่ยล้อตรงนี้นะครับ หัวน็อตสวยเลยครับหัวน็อต นี่ไฟด้านข้างเป็นไฟใสครับไฟใส นี่ท่อไอ้ส่งไอ้เสีย แต่เตอใส่มาเต็มเลยครับคันนี้ เก็บงานมาได้ชุดใหญ่เลยนะครับสวยมากๆ อ๋อชิ้นงานของตัวตรงนี้ครับ ตรงกันศาสตร์กระจกบังลมหน้านี่เป็นของงานไทยนะครับ เป็นงานไทยนะครับ จะมีชื่อติดอยู่นะครับ ตรงนั้นนะครับ เป็นงานไทยโอ้แต่เป็นงานไทยที่ทำแล้วโอ้สวยมากๆครับ เหมือนของญี่ปุ่นเด๊ะเลย นะครับ นี่ครับ HINO ซีรีส์700สีขาว ชุดแต่งเต็มครับ นี่ ยังไงก็ฝากเจ้า HINO ซีรีส์700ชุดแต่ง ชุดใหญ่ ไว้อีกสักคันนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ครับ ผมจะได้มารีวิวรถสวยๆให้ท่านชมอีกนะครับครับ วันนี้สวัสดีครับ